และทุกคนลองสังเกตนะคะ คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ เจ้าของ Facebook ได้เปลี่ยน Facebook นะคะ ได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็น Meta นะคะ ทุกคนเคยสังเกตโลโก้ของ Meta หรือเปล่านะคะ โลโก้ของ Facebook นะคะ เป็นเลขแปดนะคะ Infinity นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความหมายนะคะ
อืมครับ
ทุกคนมันมีความหมายมากๆเลยนะคะ ในโลโก้ของเขาที่เป็นเหมือนกับอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามองดีๆ มันจะเหมือนกับแว่น วี อาร์ นะคะ ที่จะพาทุกคนไปสู่โลกเสมือน โลกแห่งอนาคตนะคะ หรือว่าโลก Metaverse นั่นเอง แต่ถ้าทุกคนลองมองแบบลึกๆนะคะ มันจะเหมือนกับเลขแปดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำโลโก้นี้ขึ้นมานะคะ มันมีความหมายมากๆ
ครับ
เห็นไหมคะคนรวยระดับโลกนะคะเอ
คงคงคงไม่ใช่ครับแต่ว่า
อ
มันเป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกเขาเรียกว่าแรงดึงดูดนะครับแรงดึงดูดเอ่อกฎแห่งแรงแรงดึงดูดของจักรวาลนะครับเพราะว่าคุณมาร์กนี่ก็เป็นคนที่เอ่อเป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะครับของของโลกเรานะครับเพราะว่าเขาทำสิ่งที่ทำให้คนเป็นหลายร้อยหลายพันล้านใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็
อ่า อืม อ่า ค่ะ เออ
อืม เขาก็ยิ่งใหญ่นะครับเขาก็ยิ่งใหญ่แล้วก็
อืม
สัญลักษณ์ของโลโก้บริษัทใหม่เขาก็ใช้เลขแปดนะครับจริงๆไม่ใช่เลขแปดหรอกแต่ว่ามันเป็น infinity มันก็จะเหมือนเลขแปดนะครับ
เป็นใช่ อืมเป็นแว่นรูปแว่น วี อาร์ ทุกคนเห็นไหม
อืม
ใช่ก็อย่างที่บอกไงชี้ทางรวยให้ในโลก Metaverse นะคะ
อ่า
อ่าในเรื่องของอสังหานะคะ แล้วก็ทุกคนได้ความรู้ในเรื่องของตัวเลขไปด้วยนะคะเราจะไปร่ำรวยในโลก
อืม
Metaverse แล้วตัวเลขเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับเพราะว่าจริงๆถ้าใครทำทางด้านอสังหาเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานที่ใหญ่นะครับงานที่ยิ่งใหญ่ทำโครงการใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็วันนี้ครับดีเลยครับที่เลขแปดนะครับเราเรามา
นะคะอืม เห็นไหมทุกคน
เอ่อ ดูเรื่องเลขแปดกัน
นะ
<laughs> คงจะนึกถึงเรื่อง
ใช่
infinity นะผมว่านะครับเพราะว่ามัน
แน่นอนนะคะมันแทนความเหลือเฟือความไม่มีสิ้นสุดเป็นเครือข่ายที่แบบว่าไร้พรมแดนติดต่อกันได้ทั่วโลกอะไรแบบนี้นะคะ มันมีความหมายนะคะทุกคน
ใช่ครับ เพราะว่าคำว่า Metaverse เนี่ยมันเป็นคำว่า
อืม
beyond ก็คือเกินขอบเขตของจักรวาลนะครับเพราะว่ามันเป็น infinity มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมันทุกอย่างเนี่ยมันเอ่อเข้ากันหมดเลยนะครับ
อ่า ใช่ใช่แล้ว เออ อ่าใครเข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะ อย่าลืมกดเลขแปดนะคะ ปักหมุดร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีไปด้วยกันนะคะ มันไม่มีคำไหนที่จะมาแทนความยิ่งใหญ่ของเลขแปดไปมากกว่า <laughs> นี้ได้อีกแล้วนะคะ นอกจากคำว่ามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คือสัญลักษณ์แห่งความเหลือเฟือเลย